ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการ disable services นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะกลัวนะครับ เรื่องการที่มันเป็น regedit แล้วมันมีปัญหานะครับ แล้วก็บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องนะครับ การปิด service บางอย่างทำให้นะครับ ไม่สามารถใช้งานนะครับ features บางอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็นะครับจะมาให้ทุกคนปรับเองนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายมากเพราะเพราะว่ามันจะมีนะครับตัวช่วยในการบอกนะครับ ผมจะใช้ spreadsheet ในการบอกนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรพวกนี้นะครับ เรา backup ก่อนนะครับ create restore point นะครับนะครับ เลือก drive ที่เราจะนะครับ backup แล้วก็ create นะครับ ตั้งชื่อแล้วก็กด create นะครับนะครับ จากนั้นนะครับ เปิดหัวข้อ services มาเลยนะครับ ส่วนการปรับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องปรับตามนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็น setting ที่สุดโต่งมาก ผมปิดทำการปิดเยอะมากๆนะครับ ปิด service เยอะเยอะมากๆนะครับทำให้มันมีไม่กี่อย่างอยู่ในพื้นหลังผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็นะครับ performance task ก็นะครับอาจจะนิ่งๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดอะไรไว้นะครับ ส่วนของ memory ก็นิ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเปิดตัว browser Brave เอาไว้นะครับ การที่ปรับตรงนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า โอเค มันมีชื่อที่เป็น display name นะครับ หรือว่ามันจะเป็นชื่อทางการนะครับ แล้วก็จะมี service name ซึ่งเป็นชื่อนะครับอยู่ใน regedit หรือว่า registry editor นะครับ ก็อย่างเช่น Bluetooth Support Service นะครับ มันก็จะมีชื่อ service ของมันอยู่นะครับ เราก็ต้องนะครับหานะครับชื่อตรงนี้นะครับนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ เราสามารถหาด้วยไฟล์ได้นะครับ กด Control แล้วก็ F นะครับ โอเค แล้วแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ไปที่ Start แล้วก็นะครับใช้ hexadecimal decimal ก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า สี่ นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ restart com นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไม่เปิดขึ้นมาอีกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้บลูทูธนะครับ ก็เปิดเอาไว้นะครับ การเปิดก็นะครับใส่เลข สอง นะครับนะครับ ส่วนนะครับค่าที่ดีนะครับ มันก็จะอยู่ มันก็จะมีค่าของ save นะครับ save สำหรับคอมตั้งโต๊ะนะครับ แล้วก็ save สำหรับคอมโน้ตบุ๊กแล้วก็เป็นคอมแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็จะมี tweak ซึ่งเป็นปรับแต่ไม่ได้สุดโต่งจนเกินไปสำหรับคอมตั้งโต๊ะนะครับ แต่ว่าแปลกที่ไม่มี tweak สำหรับนะครับแล็ปท็อป หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็สำหรับโน้ตบุ๊กก็นะครับใช้ save ก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าเป็นคอมตั้งโต๊ะก็อาจจะใช้ save หรือไม่ก็ tweak ก็ได้นะครับ ส่วนค่าสองตัวนี้ก็จะเป็นนะครับค่าเริ่มต้น ก็สามารถนะครับถ้ามีปัญหาก็ปรับตามได้นะครับ หรือว่า ใช้ backup เพื่อกู้คืนได้นะครับ ก็จะมี list อยู่นะครับ Quick Notes ก็จะเป็นการนะครับ มันจะเป็นแบบว่าหมายเหตุเล็กๆ ซึ่งจะระบุว่าโอเคตัวนี้ปรับแล้วมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ ส่วนมากถ้าถ้ามันมี Quick Notes ก็ลองอ่านดูหน่อยว่ามันมีปัญหาอะไร นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ถ้าไม่ได้ติดตั้งอะไร มันก็จะขึ้น not install หรือว่ามันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามัน install แล้วเนี่ย มันจะ มันจะขึ้นเป็น automatic แล้วก็มันก็จะจะวิ่งอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็นะครับ ตัวนี้ต้องการ Group Policy Software Management นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ Group Policy ก่อน อันนี้คือ Group นี่ครับ คือ Local Group Policy Editor นะครับส่วนมากผมจะปิดนะครับ Bluetooth นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมไม่ใช้นะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน Bluetooth ก็ปิดไปนะครับ ผมผมไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ ผมจะชอบปิดตัว คือคือไม่ต้องปิดตามผมก็ได้ครับ เอาตามนี้เลย เอาตาม save แล้วก็ tweak นะครับ แต่แต่แต่ผมแค่จะบอกว่า โอเค ตัวไหนผมชอบแล้วแล้วแบบพอปิดไปมันนะครับ มีผลต่อนะครับ Input lag ของผมมากนะครับ รู้สึกว่าลื่น แต่ผมหาก่อนแป๊บนึง นะครับ ผมจะปิดตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ นะครับ คือเอาไว้นะครับ ปรับเสียง ก็สมมุติผมมีนะครับ เป็นลูกกลิ้งนะครับ เอาไว้ปรับเสียง ก็ปกติถ้าปรับลูกกลิ้งใช่ไหมมันก็จะเลื่อนแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมี overlay ต่างๆ เลื่อนนะ แต่พอปิดตัวนี้ไปผมไม่สามารถใช้ลูกกลิ้งลูกเลื่อนลูก อะไรพวกนี้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งปุ่มฟังก์ชันผมก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ใน tweak นี้มันก็ มันก็อยู่เป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ของผมมันปิดไปนะครับ ซึ่ง พอปิดไปก็รู้สึกลื่นลื่นนะครับ ลื่นขึ้น แต่ไม่ต้องปิดตามผมก็ได้ครับ ในส่วนของ network นะครับ ไม่ต้องปิดจับนะครับ ผมบอกเลยห้ามจับเด็ดขาดเพราะว่าการปรับ network เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ยากสำหรับคนที่ไม่รู้ นะครับ ระบบ Static ไอ พี พวกนี้ ผมบอกเลยนะครับ ยุ่งยากในการ ปรับกลับมานะครับ พวกพวกปรินเตอร์ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ไม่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 ต้องใช้นะครับ ไปเลยนะครับ โอ้โห โคตร โคตรของการ lag นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตร lag แล้วก็ผมจะชอบปิดพวกนะครับ Defender นะครับ แต่ไม่ต้องปิด Firewall นะครับ ของผมปิด Defender เพราะว่ามันกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แล้วก็มีทริคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็จะเห็น Service Host นะครับ ก็มันจะมีเยอะเนาะนะครับ ถ้าดูจากคอมของเราใช่ไหมนะครับ ก็มีวิธีปิดมันอยู่ แต่ก็ต้องโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่านะครับ หาโปรแกรมไม่เจอนะครับ Winaero Tweaker นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ไปที่ Search เมนูครับ พิมพ์คำว่า S V นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ Behavior Split Threshold for S V C Host นะครับ เราก็กดปุ่มนี้นะครับ Set above RAM นะครับ reduce amount of S V C host exe นะครับ แล้วก็ recom นะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ พอ recom เสร็จเราก็จะเห็นนะครับไอตัว S V C มันก็จะนะครับ รันน้อยลงนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เราไม่อยากให้ Memory มันเต็มไปด้วยอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ หรืออะไรที่มันมากเกินไปเราก็ไม่อยากนะครับ ให้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์เราเนาะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ลองทำตามดูเนาะ